สวัสดีครับผมเปอร์เซ็นต์เฮียวครับ
ครับอันนี้
สวัสดีค่ะ
เอดมิน FC ทุกท่านนะ
อืม
มากวนย่ามเทียง
อืม
บายแล้วเหรอวะ
บายแล้ว
มาแล้ว
ย่ามเพิ่นกินข้าวเฮามากวนเพิ่น
เป็นไงพ่องวดวันหนึ่งคือจังคักแค่หกสอง
หกสองจังเลย
เลขออกมาหกสองล่างว่าสั่นผมว่าบุ้ยเอาคักคักคักแล้วพ่อเซียนเฮียวได้แขนแขน
เนี่ยก็มองกว่าใหม่ยัง
บนกับเขาแม่นบ่
ครับ
แม่นบนกับเขาล่างกับเขา
บนก็มีคือกันสามศูนย์แต่ว่าบ่ได้วงเนาะ
บ่ได้ว่องเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่าก็เลยบ่
ครับ ครับก็เลยบ่วงนะครับ ให้ว่าสามศูนย์นี่ อยู่ในชุดใหญ่อยู่ แต่ว่า เอาหันไอ้กลับกลับหัวจังหน่อยของพ่อ
ตัวมันจังคักคือตัวนี้แหละ
เดี๋ยวอันนี้ก่อนได้
ตัวคำนวณนี่โอ้แต่มันเป็นสูตรบนมันไปออกล่างงวดนี่มันก็บ่แน่นอนนี่หยังก็ได้ สูตรคำนวณนี่
โอ้ยเอานี่คือ นี่คือข้อมูลงวดที่แล้วเนาะพอเนาะ
ครับ
มานี่ อ่าใช่ละหกสองนี่วงอยู่ แต่ว่าไปออกล่างนะครับสามศูนย์นี่บ่ได้วงนะครับสามศูนย์นี่มาบน ให้ว่ากันในส่วนของบนก็ยังเข้าตรงๆเหมือนเดิม
อืม
นะครับสำหรับชุดเด่นประจำวันนะครับ ชุดเด่นประจำวันนะครับ อันนี้ แต่ว่าโคงสุดท้ายเข้าขัดออกมา อ่า มันจะไม่มีสามศูนย์นะครับ แต่ว่าอยู่ชุดใหญ่มีทั้งบนและล่างครับ
แม่นแม่น
ผมตรงๆทั้งบนและล่างนะครับบานี่เบิ้งตัวนี้ครับเจ็ดหกสองมือนั่นได้คุยกันอยู่
ว่าสิใส่สามตัวมันบ่ใส่
ครับมือนั้นได้คุยกันอยู่
เจ็ดหกสองเนี่ยบ่คิดว่า
เออบ่ถนัด
เลขงาม
อ่ามืออ่า มือนั้นที่มาโค้งสุดท้ายผมบอกว่า นี่เด้อมันเคยออกสามตัวตรงเร่งดีๆ
อืม
เร่งดีๆ ครับแล้วบานี้ ในส่วนของที่สรุปโค้งสุดท้ายนั่น คือใบนี้ นี่ ใบนี้เลย
อืม
นะครับ
นี่แล้วตัวมักแห้ง
ครับ
งวดที่ผ่านมาเนี่ยตัวมักแห้ง
แต่ว่า เลขวิ่งเม็ดเดียวนี่หกครับ
อ่า
พอเซียนเฮียว แต่ว่ามาล่างเนาะเบื้องหลักสิบครับ มีหนึ่งมีศูนย์มีหกหกไปล่างศูนย์มาบน แต่ว่ามาหลักหน่วยให้ว่าสามตัวนี่มาสองตัวว่าต่อไปนะครับสามตัวมาสองตัวนี่คืองวดที่ผ่านมาเมื่อนั้นคุยกันพอจำได้บ่ที่ว่าไปงานศพมา
แม่น
เลขฝาโล่งออกเล่า
เออ
บัดนี้อายุ
หกหก
หกหกหกเป็นบ่
แม่น
หกหกถ้าเบิ่งเด้อมันสิเป็นหกสองก็ได้เมื่อนั้นที่คุยกันเห็นบ่
แม่นแม่นก็เว้ากันเยอะกับเออ
ครับ
เพราะว่ามันหกหกมันก็สองตัวอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ บาทนี้แหงสูตรนี่ก็มาหกสองคือกันบาทนี้ <laughs> ผมก็ว่าป้าสันดอก
สิบ่ปาจักเทื่อดอกสองสูตรนี่จะบ่ปาจักเทื่อเพราะว่าอีหยังว่ามันเคยเข้าตลอด
ครับ ครับ
ส่วนมากมันจะเข้าบ่ล่างกับบน มันจะสลับกันอยู่นี่แหละ
ครับ แต่ว่าหกงวดที่ผ่านมานี่เด่นคักเพราะฉะนั้นก็เลยฟันเลยหกนะครับเนาะเอาเมา
นี่เด้ประเด็นหนึงเลยนะเบิ่ง
ครับ
สุดยอดของหกสูตรนี้ก็ติดหก
ครับ
โอ้นี่สูตรนี้ติดหก
อืมเอาบานี้ ชุดนี้ของงวดวันที่สามสิบเอ็ดนี่เดี๋ยวพ่อเป็นไงสูตรคำนวณ อ่าตัวที่เป็นใบนี้ใบนี้
โอ้
อันนี้เป็นข้อมูลเก่าเนาะเข่านี่เนาะหกสอง
ที่คำนวณ งาน สูตรใหม่นี่ห้างงามอ้อนงวดนี้ห้างงามเลขนี่สูตรบนสอง
ตรงนี้ได้เก้าศูนย์สองบาทนี่มองที่มันออกนี่มันบ่
แมน แมน
งวดนี้มาเก้าศูนย์สอง
มาเก้าศูนย์สองสองอาจจะยัง <laughs> ที่เอาศูนย์มาใส่ก็ยังไม่รู้
มาเก้าศูนย์สองเนาะตัวนี้เนาะเก้าศูนย์สองผมจำได้งวดที่มันออกตรงนี้มันออกอ่า
เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกสามตัวแตกหันพองวดหลังมากมันมาออกอยู่นี่
แมน
นะครับ
หลังมา
พอสามตัวแตกอยู่นี่ปุ๊บ
มันจะสลับกันนี้
แล้วมาออกนี่สองตัวนะครับ เบิ้งว่าจากหกสองนี่ ถ้ายับไปทั้งนั้น อ่ามันยับมานี่สิเป็นจังไรเร่งเบิ้งดีๆเด้อเก้าศูนย์เจ็ดนี่
เก้าศูนย์เจ็ดงวดนี้ก็น่าสนอยู่
ครับ
ผมว่า เพราะว่ามันดังซะเหลือเกินงวดที่ผ่านมา
นะครับ อืมอ๋อแต่ว่าหลักร้อยเก้าคือกันตัวนี้
แมนมันก็ลงตัวเนี่ยเอาเนี่ยก็บวกบวกทำแม่นเนี่ย
อืม ครับ
เอาเนี่ยเนี่ยบวกลงไปเนี่ยบวกลงไปเนี่ยเจ็ดบวกสามมันก็ได้ศูนย์แม่นบ่ล่ะหาหาบวกนั่นมันก็ได้เจ็ด
ครับ ครับ เอาวันนี้พ่ออันโตสูตรคำนวณนี่ ตัวไหนเด่นที่สุดงวดนี้
เด่นที่สุดนี่ก็มีสองเนี่ย
เลขสองมันบ่
แมนเนี่ยติดสอง
ให้ว่าสองเด่น
สองเด่นงวดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนเอาเบิกมานี้งวดไม่สองเด่นตี
สองเด่นโกโม
เดี๋ยวเขียนเขียนลงก่อนบ้านได้เขียนเลขสองสองเด่นที่สุด นี่ เอาชุดนี้เลยพ่อนี่ครับ เอาตัวนี้เลย เอ๊ะมันเป็นยังไงก่อนนะมันคือ อันนี้แต่ทั้งกล้องสองตัวจับไปยับไปยับมาอยู่
แล้วมันได้อยู่ดอก อืม
เดี๋ยวครับแป๊บนึงจัดกล่องจักหน่อย เอาให้ว่าสองเด่นที่สุดในส่วนสุดคำนวณเนาะ
แม่น
ส่วนสูตรคำนวณนี่ที่คำนวณทั้งหมดทั้งมวลนี่สองเด่นที่สุด
สองมันสิมาสามสุด
ครับ
หนึ่งแล้วก็สองสาม
ครับ
อืมสองมันจะมาสาสามสุด
ครับ
ตัวนี้สิบสองศูนย์ก็เป็นสิบสองเนี่ย
มันมันคูณกันเมื่อไรเขาก็เลยจับอยู่ที่สิบสอง
แมน
ครับ
มันก็ต้องคูณกันบ่ได้มันก็
ครับ
นี่มันมันจะเป็นลักษณะนี่
ครับ
นี่สิบสองห้าเป็นหกสิบแม่นบ่
ครับ แมนครับ
นี่มันจะลงตัวลักษณะนี้ตัวตัวนี้คือกัน
ครับ ครับ
สิบสองศูนย์เป็นสิบสอง
อืม
บหนึ่งกับมาอ๋อบหนึ่งกับสองมา
ครับเบอร์หนึ่งกับสองมา
แน่นอน
นะครับ เพราะว่าตัวคูณมัน
เผลอๆมันสิมา มันสิมาพร้อมกันน่ะเห็นว่างวดเมื่อกี้นี่มันมาทั้งสองว่าแต่มันแยกกัน
ครับ
ผู้หนึ่งขึ้นบน
ครับ
ผู้หนึ่งลงไป
ครับ
เนี่ยสุดเนี่ยแน่นอนนี่เด้
ครับ
จิบ่พลาดแทบคู่งวดเลยนะ
ครับ โดยปกติถ้าคูณกับตัวอื่น มันก็จะได้ตัวเลขออกมา แต่ว่าตัวนี้ ถ้าคูณกับศูนย์มันคูณบ่ได้ก็เลยจับเป็นเลขหนึ่งสองนั่นแหละตัวที่เอามาคูณ
เออ แมน แมนจะเป็นหนึ่งสอง
ครับ ครับ เพราะฉะนั้น
ว่าแต่มันต้องมาเด้
ครับ
หนึ่งสอง
เลขเด่นของพอเซนเฮียงวดนี้นะครับ ถ้าเด่นตามเลขชุดใหญ่ตัวนี้ก็คือเด่นเจ็ดล่องสาม
แมน
นะหัวเนาะ
แมน
ส่วนถ้าเด่นตามสูตรคำนวณก็คือเด่นสอง
แมน
นะครับ มานี่เด่นสองมามีหลักสิบบาทนี่หลักสิบที่เป็นสูตรคำนวณออกมา
นี่มันส้นส้นกันเลย
กามาชนอยู่นี่สองสามศูนย์
ส้นทั้งสูตรไง
โอ
ทั้งสูตร้
ตัวนี้ก็ชน
งาน
สองก็ชนตัวนี้
ลองมาส้น
นะครับ
สูตรคำนวณ
โอ้ผู้ใดเพจอย่างนอกบาทนี้เนาะ <laughs> เอาใครว่าหลักสิบบนนี่ เด็ดครับ เด็ด หลักสิบบนล่างนี่เด็ด
ถ้าวิ่งก็คือวิ่งสอง
ถ้าวิ่งคือวิ่งสอง
งาน
งวดนี้ถ้าวิ่งคือวิ่งสอง
งาน
งวดนี้ถ้าวิ่งคือวิ่งสอง
เพราะว่ามันส้นหลายหลายนั่นเด้อ
ครับ
เนี่ยถ้ามันส้นกันยังสี่แทบสิบ่พลาดคือกันนะคือเก่าคืองวดเมื่อกี้ละมันส้นหกมันก็มาอีดีแล้วแต่มันลงไปล่าง มันบด
ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ระวังเลขสองเด่นมาก
เลขสองมา
ครับ
มาแห้งงวด
ครับ นะครับ เลขสองมาแห้งอยู่นี่กับเก้าศูนย์สองนะครับสูตรนี้เบิ่งว่ามันสีมาซ้ำบองหวดลงหนึ่งมาหกสอง
งาน ถ้าศูนย์มากเลยศูนย์สองแล้วล้น
ครับถ้ามากกับศูนย์สองเลย
ศูนย์สองศูนย์ ศูนย์สองศูนย์เจ็ด
ครับ สูตรนี้ศูนย์เจ็ดกับเข่าดีขึ้นกันนะครับ เพราะฉะนั้น ระวังเด่นสองอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้
งานนี่มาเบิ่งจับหลัก
นะครับ เด่นสองอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ เอานี่คือในส่วนของสูตรคำนวณเปอร์เซ็นต์บ้านนี่เลข ล็อกอ่ากำลังวันนะครับ นี่คือชุดไง
งาน
ครับชุดไงงวดที่แล้วสามศูนย์กับหกสองออกตรงตรงๆ
อืมแล้วมันก็ส้นกันอีกเรื่องตัวนะ
ส้นมาครับ
ส้น
โอ้ มีอยู่ในนี่พร้อม
งานศูนย์เจ็ด
ศูนย์สองก็มี
ศูนย์เจ็ดก็มาส้นอีก
ศูนย์เจ็ดก็มี
บ่แต่บ่ได้วง
ครับ
ศูนย์เจ็ดบ่ได้วง เพราะว่ามันมันเดี๋ยวรอบหน้าครับ นั่นก็นี่
รอบโค้งสุดท้าย เดี๋ยวจะคัดตัวเด่นออกมา
รอบก็ คันตัวเด่นออกมาที่เก่า
นะครับ แต่ตอนนี้ก็วงให้แล้วล่ะตัวเด่นอ่าทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัว
คิดว่าอยู่ในนี่ต้องมาตัวหนึ่ง
ที่ตัวที่วงนี่บ่พ่อ
แมนตัวที่วงนี่ต้องมาตัวหนึ่งให้ได้
โอ้เน้นไปที่บนนะครับ เน้นไปที่บน
ส่วนมากก็เน้นบนนะ
ครับ ตัวนี้เป็นเลขล็อกประจำวัน เป็นสูตรเป็นล็อกเลขบนนะครับสองตัวบน ตรงตรงพร้อม
ส่วนมากจะบ่ค่อยกลับบน
ครับ บนนี่จะบ่ค่อยกลับเลย
ตรงแห้งเดียว
น้อยมาก ๆ ที่จะออกตัวกลับนะครับก็คือตรงตรงอย่างเดียว
แต่เขาสิหาหลักมาจับได้บ่เท่านั้นเพราะว่ามันเป็นเลขหลายสุด
ครับอืม
ผมกับพยายามคือกัน อยากให้มันได้หน่อยสุดลงให้ได้ FC <laughs> ให้ได้ซื้อหน่อยลงที่สุด
ครับ
ว่าแต่ก็คิดคนคือกันอยู่เดียวนึงกำลังคิดคนเขาคงก็เกิดเนาะเกิดได้ปีกว่าๆบอก
ครับ อืม
เกือบสองปีแล้วละเนาะ
ครับ
แต่นั่นมันเกิดมาเนี่ยไปสองปีแล้วละแต่กำลังคิดคนอยู่
ครับ
เดี๋ยวมันหน่อยกว่านี้ว่าแต่จีบ่ทีมสูตรนี้เพราะว่ามัน มันจังไดก็
มันแม่นอยู่หนะทิมบ่ได้
มันทิมบ่ได้เพราะว่า มันจังไดได้ก็ทิมบ่ได้
ทิ้งบ่ได้เลยนะครับ ล็อกชุดไงนี่
ทั้งหมดมีจักโตมีจักหมู่
ฮะ
ล็อกหมดล็อก
เจ็ดห้าสามสิบห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าในนี้มีสี่สิบตัวนี้มีสี่สิบตัว
สี่สิบตัว เออไม่สี่สิบตัว
นะครับ
เพราะว่าเขาเอาเต็มเลยถ้าเขาตัด ตัดจังสิบเอ็ดจังสี่สอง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 จังสี่เขาตัดออก มันจะลดลงไปเรื่อยๆจังสี่นะ
อันนี้ก็ชุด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 เต็มกำลังวัน
เออ อันนี้
ไม่ได้ตัดออกสักตัว
เออบได้ตัดบานนี้เขาเอาทั้งอื่นมาตัดออก
ครับเขาหาเอาสูตรคำนวณเลขเด่นเลขหยังมาตัดเอา
เออเลขเลข
มาจับเอา
ตัวเลขดับ ตัวใดมันดับเขาก็มาเบิ่งอยู่ในนี่เขาก็
ครับ
มันก็เลขนั่น
จังไรก็เล่งไว้ดีๆเด้อนี่สูตรคำนวณนี่มันเข้าตอนนั้นสามตัวแตกออกตรงนี้เก้าศูนย์หกจากนั้นมันขยับเมื่อออกอยู่ตรงนี้นะครับ
นั่น
ครับล่องเบิงนะครับ ว่าศูนย์เจ็ดนี่สิเป็นจังได
สองสูตรนี่โอ้แทบจีบ่นั่นน่ะ
แค่สิว่าพลาดเลย
แทบจีบ่พลาดก็ว่าแต่เขาก็มาเบิ่งสองสูตรนี่ก็มาเบิ่งใส่กลุ่มนี้คือจังนี่ล่ะ
ครับ
นี่ก็มาเบิ่งใส่กลุ่มนี้หกสองมันมีบ่ในกลุ่มนี้มันก็มีคือเก่า
ครับ
ในสูตรสูตรมัน เนี่ยหกสอง เนี่ยหกสองมันก็มีเขาก็มาเบิ่งใส่กลุ่มนี้
อืม
อ่า
ครับ
จังสี่เจ็ดสี่เก้ามาเบิ่งมันบ่มีนะ
ครับ
เขาก็บ่วง
ครับ
เพราะตัวใดมันมีเขาก็วงไว้
ครับ
มันสิกล้อมกันอยู่ดอกสองสูตรเนี่ยมันสิกล้อมกันอยู่ตลอด
แต่ว่าตอนนี้คือ 07 ก็มี 02 ก็มีครับแต่พอเซนเฮียววงที่
เออเนี่ยมันกล้อมกันลักษณะนี้
02 นะครับ วงที่ 02 เอาลองไปพิจารณาเบิ่งครับ
เออ
ผมสอบ
พอศูนย์สองนี่ก็สิวงคือมันเด่น
ครับ
เจ็ดก็เด่นเด่นสูตรไงนี่เจ็ด
ครับ
เนี่ย สูตรไงนี่เด่นเจ็ด
ครับ
รองสาม
เดี๋ยวคงสุดท้ายสิคัด เน้นๆออกมาอีกคือเก่า
เออโค้งสุดท้ายต้องเหลือหกตัวคือเรา
ครับผม เอา
สิ่งเหลือหกตัวคือเรา
กาสิสักประมาณก่อนให้ออกสักประมาณสองสามหมื่นแล้วพอเนาะ
เอาวันที่สามสิบรถ
ประมาณนั้นปะ สามสิบรถบอก
แม่นนัดกันรถเพราะว่าผมก็จินั่นวันที่สามสิบ
สามสิบเลยบอกว่า
แม่น
จังไดเนาะวันนี้วันที่สามสิบเนาะ
ถ้าบ่ว่างก็วันที่
วันที่สามสิบดิ
ยี่สิบเก้า ย้อนมา
เอายี่สิบเก้าซะไปบ่ดิ
ย้อนมา
เอายี่สิบเก้าซะไปบ่
เออ
ยี่สิบเก้าเนาะ
แม่น
ให้อัน FC เพิ่นหาซื้อให้
ครับ แล้วก็จัดตารางจากของนั่น
อืม
พอมัน
เออไปเหมาะ
มันมันวันที่สามสิบสามสิบสามเอ็ดนี่มีมีคิว
อืม
มีคิวอยู่แถวๆ
ครับมีคิว
เอาฝากไว้น้ำแน่นี่นะฝาก
เอ้ามี
ฝากฝากสุดใหม่
เอาพอสันเที่ยวมีฝากเพิ่มเติม
อืม ฝากฝากเขาผู้มักกะค่อยว่ากันเขาบ่มักกะพัน
ครับ
มันมาสดสดร้อนร้อนๆก็อยากเทื่อมันเข่านี่งวดเมื่อกี้นี่เพิ่นส่งมาให้มันเข่าอีหลี้
โอ เพิ่นส่งมาให้
แม่น
เอา
เนี่ย <coughs> เลขหลักสิบเพิ่นให้สี่ให้หกให้สาม
ครับ
แต่มัน มันมาส้นอยู่นี่แค่ตัวเดียว แต่สุสาม
อืม ครับ
มีแค่สาม
งวดนึงนี่เพิ่นให้มาชุดนี้
หลักสิบ
มันออกหาสามศูนย์ตรงๆเลยตัวนั้น
เอองวดเมื่อกี้กี้นี่เพราะว่าบ่ล่องนี่ย่านมันบ่เข้า
ครับ ก็เลยบ่ลอง
เพราะเออบ่บ่ลง
โอ้ก็เลยบ่ลงย่านบ่เข้า
เอ อย่านบ่เข้าว่าแต่งวดนี้ให้ลงให้พี่น้องเฮาลองมึง
ให้เอาไปพิจารณา
เอาไปพิจารณาก็อย่าไปซื้อหลายซื้ออย่างละห้าบาทสิบบาทแล้วก็
นะครับ มีสี่สามสามถูกป่ะพ่อ
แมน
สี่สามสี่
แมน
เก้าสามหนึ่งเอ้ยเก้าสามสามหรือเก้าสามหนึ่งหนึ่ง
เก้าสามสาม
เก้าสามสามแล้วก็เก้าสามสี่
เลขสองสุดหัวเต็มก็มันจิหลายคือว่ามันสี่หลัก
หลักร้อย
หลักร้อย เนี่ย
ก็เลขสองหางกันล่ะก็คือสามสามกับสามสี่นะพอเนาะ
แมน
อืม
นะครับสามสามกับสามสี่
อืม
สามสามกับสามสี่เขาห้องสี่เก้ากับ
เอา
เอาเก่ามาใส่ดิ
สี่ตัว
ครับ
เออมันเลยเป็นสี่หาง
ครับ โอเค จังไดก็ลองไปพิจารณาอ้วนว่าขันสามตัวแตกคนนี้สิเป็นจังได
นี่เพิ่นให้นี่
ครับ
บนล่างเลขหลักสิบเพิ่นให้ก็เลยเขียนไว้เมื่อนั้นเพิ่นเป็นอาจารย์ เพิ่นอยากอยากบอกญาติโยม
ครับ
ถ้ามันถือเราก็ได้บุญแน่
ครับ
ว่าซั่นเพิ่นเลยส่งมาให้ก็เลยจดไว้
อืม ครับ
เพิ่นก็โทรมาอย่างดี เพิ่นก็อยากอยากแบ่งบุญมาซั่นเพิ่นว่า
ครับแบ่งบุญติพระเพิ่นเป็นพระอาจารย์
งานเป็นพระอาจารย์
ครับ อืมเอาโอ้เสียงดังมากคักขนาดอันเคียง
แต่บ่อยากออก
ตัดหญ้าตัว
จักแม่นเคียงตัดไม้คือเคียงตัดหญ้านะครับเนาะ
มันเครื่องเลยไหม
ครับ
เชียงได้ไหมล่ะมันดังไปไหน
เอาโอเคครับผมเดี๋ยวจังใดก็รอติดตามโค้งสุดท้ายนะครับ มือนี้ก็เอาโค้งแรกเอาชุดเต็มไปพิจารณาสกอน
เออสุดเต็มไปเลือกไว้
ครับผมวันที่ยี่บเก้าเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับผมอะขอบคุณพ่อเซียนเฮียวหลาย ๆ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ